Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง หงส์ในฝูงกาตอนที่1จุดเริ่มต้น ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมายังหมู่บ้านเล็กๆ ลำดวน หญิงสาวชาวบ้านผู้มีชีวิตที่อาภัพกำลังซุกตัวอยู่ในเรือนเก่าผุพังของตนเอง เธอแต่งงานกับบุญมี ชายที่เคยเป็นที่พึ่งพาในอดีต แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป เขากลับกลายเป็นคนติดเหล้า ไม่สนใจงานการ ทั้งยังมักจะทุบตีเมื่อโมโห ข้าเหนื่อยเหลือเกินลำดวน ทำไมชีวิตข้ามันถึงเป็นเช่นนี้ได้ บุญมีโซซัดโซเซเข้ามาในเรือน ดวงตาขุ่นมัวเพราะฤทธิ์สุรา เจ้าเองก็เป็นเมียที่ไม่ได้เรื่อง วันๆเอาแต่นั่งเศร้า ไม่น่ามาเป็นเมียข้าเลย ลำดวนก้มหน้านิ่ง มือสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ข้าขอโทษเจ้าค่ะ เธอเอ่ยเสียงแผ่วหวังให้เขาอารมณ์เย็นลง แต่บุญมีไม่ฟัง เขากระชากแขนเธออย่างแรง เจ้านี่ ขอโทษแล้วมันจะช่วยอะไรได้ ข้าไม่มีเงิน ไม่มีข้าวจะกินอยู่แล้วเนี่ย แล้วเจ้าจะเลี้ยงลูกได้อย่างไรกัน เมื่อเธอตั้งครรภ์ชีวิตยิ่งทุกข์ระทม บุญมีไม่เพียงแต่ไม่สนใจดูแลเธอ ยังใช้กำลังมากขึ้นเรื่อยๆ ลำดวนจึงตัดสินใจหนีออกจากเรือนด้วยความหวาดกลัว ในคืนนั้น ลำดวนกอดท้องที่เริ่มโตขึ้น นั่งร้องไห้ใต้แสงจันทร์ เธอรู้ดีว่าหากยังอยู่ที่นี่ ชีวิตของลูกในท้องอาจจะไม่ปลอดภัย ลูกจ๋า แม่จะไม่ยอมให้เจ้าต้องเติบโตในความโหดร้ายนี้ แม่จะพาเจ้าไปที่ที่ดีกว่านี้ เธอพึมพำกับตัวเอง มือสั่นละลิก ขณะเก็บข้าวของเล็กน้อยใส่ห่อผ้า ด้วยแรงใจเฮือกสุดท้าย เธอเดินออกจากเรือนท่ามกลางความเงียบงันของรัตติกาล โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย ลำดวน ก้าวเดินไปตามเส้นทางลูกรังที่ทอดยาวไปสู่หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาและป่าละเมาะ รอบกายเธอมีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไร ขับขานกันในยามค่ำคืน หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงด้วยความหวังปนความหวาดหวั่น เธอเหนื่อยล้า ทั้งกายและหัวใจ แต่ยังมีจุดหมายเดียวให้ต้องไป นั่นก็คือเรือนของยายแพง หมอตำแยประจำตำบล ผู้เป็นญาติเพียงคนเดียวที่เธอหวังจะพึ่งพิงได้ เมื่อมาถึงหน้าบ้าน รำดวนยืนลังเล ก่อนจะยกมือขึ้นเคาะประตูไม้เก่าๆ ใครนะ เสียงแหบห้าวของหญิงชราดังขึ้นจากภายใน ยายแพง หนูรำดวนเองนะเจ้าคะ เธอขานตอบ น้ำเสียงสั่นเครือ ประตูถูกเปิดออก แสงจากตะเกียงส่องให้เห็นใบหน้าของยายแพง ที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น ดวงตาของหญิงชราสำรวจลำดวนจากหัวจดเท้า มาถึงอป่านนี้มีเรื่องอันใดหรือ หนูไม่มีที่ไปแล้วเจ้าค่ะ ลำดวนพึมพำก่อนที่น้ำตาจะไหลอาบแก้ม ยายแพงถอนหายใจพลางหลบทางให้หญิงสาวก้าวเข้ามา เข้ามาก่อนเถิด เดี๋ยวค่อยเล่ากันแล้วกันนะ เมื่อลำดวนเข้ามาและได้นั่งลงข้างเตาไฟ ลำดวนเล่าทุกอย่างให้กับยายแพงฟัง ตั้งแต่ชีวิตแต่งงานที่ขืนคม จนถึงวันที่เธอทนไม่ไหวอีกแล้ว และตัดสินใจหนีออกมา เฮ้ย เวรกรรมของเองแท้ๆเลยนะ ยายแพงพึมพำ ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ที่นี่ไปก่อนเถอะนะ เดี๋ยวยายจะหาทางช่วยเอง ลำดวนพยักหน้า น้ำตายังคอเบ้า แต่หัวใจของเธอรู้สึกอุ่นขึ้นมาบ้างเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าเธอยังมีที่ให้พักพิง และยังมีคนเมตตาเธออยู่ ในอีกด้านหนึ่ง ภายใต้ตำหนักใหญ่ของจวนเจ้าพญาธนากร บรรยากาศเงียบสงบ และเปี่ยมไปด้วยความคาดหวัง แม้จะเป็นช่วงสายของวัน แต่ม่านหน้าต่างถูกปิดลง เพื่อลดแสงแดดไม่ให้แผดเผาผิวของคุณหญิงพิน ผู้ที่บัดนี้กำลังตั้งครรภ์ได้8 เดือนแล้ว หญิงสาวร่างโปร่งที่บัดนี้เริ่มอวบอิ่มขึ้นตามกาลเวลา นั่งพิงหมอนใบโตบนตั่งไม้แกะสลักอย่างงดงาม มือเรียวลูบไล้หน้าท้องของตนเบาๆ ดวงตาฉายแววของหญิงผู้ที่กำลังจะเป็นมารดา ทว่ายังมีแวววิตกกังวลซ่อนเร้นอยู่ คุณหญิงเจ้าคะ ท่านหมอบอกให้รับประทานยาให้ครบนะเจ้าคะ เดี๋ยวก็ให้พักผ่อนให้มากๆ สายหยุด สาวใช้คนสนิทกล่าวพลางยกถ้วยยาต้มสมุนไพรร้อนกรุ่นมาวางบนโต๊ะเล็กข้างกาย คุณหญิงพินรับถ้วยยาขึ้นมาถือไว้ ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ข้ารู้ สายหยุด แต่ไม่รู้ทำไม ใจข้าถึงไม่สงบเลยสักนิด ยิ่งใกล้ถึงวันกำหนดคลอด ข้าก็ยิ่งหวั่นใจ โถคุณหญิง อย่าคิดมากเลยนะเจ้าคะ คุณพระจะต้องคุ้มครองเจ้าค่ะ ท่านเจ้าคุณเองก็ให้หมอหลวงมาดูแลท่านทั้งสองคน ไม่มีสิ่งใดต้องกังวลหรอกนะเจ้าค่ะ แม้สายหยุดจะพยายามปลอบโยน แต่คุณหญิงพินก็ยังรู้สึกถึงบางสิ่งที่เธอบอกไม่ถูก หัวใจของเธอเหมือนมีเงาดำมาทาบทับ ความกังวลนั้นไม่ได้มาจากสุขภาพของตัวเองเพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวเจ้าพญาธนากร สามีของนาง ข่าวลือเรื่องการเมือง การแข่งแย่งอำนาจ และศัตรูที่มองไม่เห็น ทำให้หัวใจของหญิงผู้สูงศักดิ์ผู้นี้ไม่อาจสงบลงได้ ข้าอยากให้ท่านเจ้าคุณกลับมาอยู่ข้างๆข้าในวันนั้น นางพึมพำเบาๆ สายตาเหม่อมองไปยังส่วนกว้างด้านนอกหน้าต่าง และแล้ววันที่รอคอยก็ใกล้เข้ามาถึง แสงจันทร์ทอดผ่านช่องหน้าต่างของตำหนักใหญ่ เผยเห็นเงาร่างของคุณหญิงพินที่กำลังเอนตัวพิงหมอนอย่างอ่อนล้า ท้องที่โตขึ้นทุกวันทำให้แม้แต่การขยับตัวเพียงเล็กน้อยก็เป็นเรื่องยาก สายลมยามค่ำคืนพัดเอื่อยๆแต่หัวใจของหญิงผู้เป็นภรรยาและมารดากลับเต็มไปด้วยความหวั่นไหว คืนนี้เป็นคืนที่สงบ แต่ภายในใจของทุกคนในเรือนล้วนปั่นป่วน นับจากที่คุณหญิงพินตั้งครรภ์ข่าวลือเรื่องการแข่งแย่งอำนาจของขุนนางในราชสำนักก็เริ่มกระเพื่อมรุนแรงขึ้น บางคนกล่าวว่าเจ้าพญาธนากรกำลังเผชิญกับศัตรูที่หมายจะเล่นงานเขาทั้งการเมืองและในทางส่วนตัว คุณหญิงพินรู้ดีว่าตระกูลของตนเป็นเป้าหมายของผู้ที่ไม่หวังดี ทว่าสิ่งที่ทำให้นางกังวลที่สุดในตอนนี้ก็คือชีวิตของเด็กน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลก คุณหญิงพินเจ้าคะ หมอตำแยมาถึงแล้วนะเจ้าคะ เสียงของสายหยุดทำให้คุณหญิงพินละสายตาจากท้องฟ้ายามราตรี หญิงสาวพยักหน้ารับเบาๆ ก่อนที่ม่านประตูจะถูกเลิกขึ้น เผยให้เห็นหญิงชราผิวคล้ำ ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น ทว่าดวงตากลับฉายแววเฉียบแหลม นางคือยายแพง หมอตำแยฝีมือดีที่สุดในตำบล เป็นอย่างไรบ้างล่ะคะคุณหญิง เจ็บครรภ์บ้างหรือยัง เสียงของยายแพงเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความอ่อนโยนไปพร้อมกัน ยังหรอกจ้า แต่ข้าก็รู้สึกเหมือนว่าคงจะอีกไม่นานแล้วล่ะ คุณหญิงพินเอ่ยเสียงเบา พลางลูบท้องของตนอย่างทนุถนอม ดีแล้ว รีบแจ้งข้าให้เร็วที่สุด เมื่อเริ่มเจ็บครรภ์จริงๆ การคลอดลูกคนแรกมักจะยากเสมอนะเจ้าคะ แต่ไม่ต้องกังวลไป ข้าจะดูแลให้เอง หญิงชรายิ้มเล็กน้อย ก่อนจะหันไปหาหญิงสาวอีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังนาง นางเป็นหญิงอายุราว20ต้นๆ ผิวขาวผ่อง ใบหน้าเรียบง่าย แต่ดูมีความมั่นใจ คุณหญิงเจ้าคะ นี่คือนางลำดวน นางเป็นหลานของข้าเอง ข้าพานางมาด้วย นางจะเป็นผู้ช่วยข้าในการทำคลอดครั้งนี้นะเจ้าคะ ลำดวนอย่างนั้นหรือ คุณหญิงพินมองสำรวจหญิงสาวเบื้องหน้า ลำดวนค่อมศีรษะลงอย่างนอบน้อม เจ้าค่ะคุณหญิง เจ้ามาจากที่ไหนกันหรือ ข้าเป็นคนในตำบลข้างเคียงเจ้าค่ะ ข้าเรียนวิชามากับยายแพงตั้งแต่เด็กๆ ดิฉันหวังว่าจะช่วยคุณหญิง แล้วก็คุณหนูในท้อง ให้ปลอดภัยได้นะเจ้าค่ะ คุณหญิงพินพยักหน้า แม้จะรู้สึกวางใจที่จะได้ยายแพงเป็นคนดูแลการคลอด แต่ลึกๆแล้ว นางสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้เกี่ยวกับลำดวน ในกลางดึกคืนต่อมา แสงจันทร์สาดส่องลงมายังเรือนของคุณหญิงพิน บรรยากาศภายในเรือนเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงครางร้องเบาๆของคุณหญิงดังเป็นระยะ ขณะที่หมอตำแยแพงกำลังเร่งมือช่วยทำคลอด คุณหญิงหายใจหอบหนัก เจ็บเหลือเกิน ยายแพง ข้าจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม หมอตำแยแพงเสียงหนักแน่น อดทนไว้นะเจ้าค่ะ อีกไม่นานทารกจะออกมาแล้วเจ้าค่ะ สูดหายใจเข้าลึกๆนะเจ้าค่ะ สายหยุดนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆ จับมือคุณหญิงไว้แน่น ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความกังวล คุณหญิงเจ้าค่ะ อดทนไว้นะเจ้าค่ะ ท่านเจ้าคุณกำลังเดินทางกลับมาแล้วเจ้าค่ะ คุณหญิงพินเม้มปากแน่น หลับตาพยายามรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มี ร่างของนางชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ ขณะเดียวกัน รำดวนที่กำลังช่วยเหลือหมอตำแยกลับรู้สึกถึงอาการปวดท้องแปบขึ้นมาทันที นางหยุดชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะกัดฟันแน่น เมื่อลำไส้บีบตัว ราวกับถูกบีบจากภายใน หยาดเหงื่อผุดพายเต็มใบหน้า รำดวนพึมพำกับตนเอง ไม่ ต้องไม่ใช่ตอนนี้สิ นางพยายามทรงตัว ยืนกัดฟันกั้นความเจ็บ แต่ร่างกายของนางไม่อาจต่อต้านโชคชะตาได้ ทารกในครรภ์ของนางเอง ก็กำลังจะลืมตาดูโลกในเวลาเดียวกัน หมอตำแยแพงหันไปมองหน้ารำดวน ลำดวน อย่าบอกนะว่าเจ้า รำดวนทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจแรง นางเจ็บท้องของตนเองแน่น รู้ดีว่าเวลาของตนเองกำลังจะมาถึงแล้ว หมอตำแยแพงหันไปสบตากับสายหยุดที่หน้าซีดเผือด ก่อนจะกัดฟันตัดสินใจ นางสายหยุด เจ้าไปเตรียมน้ำอุ่นเพิ่มนะ เราต้องทำคลอดพร้อมกันถึงสองคน เสียงโกลาหลดังไปทั่วเรือน สาวใช้คนอื่นๆ รีบขยับตัวทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็ว สายหยุดตื่นตระหนก แต่ก็ยังคงพยายามทำใจดีสู้เสือ เวลาผ่านไปเหมือนนานนับชั่วโมง จนกระทั่งเสียงร้องของทารกตัวน้อยดังขึ้น ไม่ใช่เพียงเสียงเดียว แต่เป็นสองเสียงแทบจะพร้อมกัน หมอตำแยแพงเช็ดเหงื่อที่ไหลอาบหน้าด้วยความโล่งอก นางอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยของคุณหญิงพินขึ้นมา ผิวพรรณของทารกขาวพอง น่ารักและน่าเอ็นดูยิ่งนัก เด็กหญิงเจ้าค่ะ สุขภาพแข็งแรงนักเชียวยายแพงถอนหายใจอย่างโล่งอก ก่อนจะมองไปทางรำดวนที่นอนหอบอยู่มุมห้อง ข้างกายของนางมีทารกตัวน้อยอีกคนถูกห่อด้วยผ้าผืนเก่า เด็กทารกของรำดวนตัวเล็กและเหลืองซีด เสียงร้องแผ่วเบา แตกต่างจากลูกของคุณหญิงพิน รำดวนมองลูกของตนเอง น้ำตาคลอเบ้า หัวใจของนางเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ภายในเรือนใหญ่ เสียงร้องของทารกสองคนยังคงก้องกังวาน ราวกับเป็นสัญญาณแห่งโชคชะตาที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก หมอตำแยแพงค่อยๆห่อหุ้มร่างของเด็กหญิงตัวน้อยในอ้อมแขนด้วยผ้าเนื้อดี นางชำเลืองมองไปยังทารกอีกคนที่อยู่ในอ้อมแขนของรำดวน สีหน้าของนางนิ่งสงบ แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความคิดมากมาย ยายแพงพึมพำกับตัวเอง เด็กคนนี้ตัวเล็กนัก อาจจะไม่รอด ขณะที่ยายแพงกำลังพิจารณาเด็กทั้งสองคน คุณหญิงพินที่อ่อนล้าเต็มทีพยายามขยับตัว ดวงตาของนางพร่ามัวด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก่อนที่นางจะหมดสติ นางเหลือบไปเห็นปานแดงที่หน้าอกของทารกน้อยแบบจางๆ และในที่สุดนางก็หมดสติไปท่ามกลางความวุ่นวาย ในขณะเดียวกัน รำดวนที่เพิ่งให้กำเนิดลูกกลับนอนนิ่ง น้ำตาไหลรินลงข้างแก้ม ร่างกายของนางอ่อนล้าเหลือเกิน แต่สิ่งที่หนักหนากว่าก็คือหัวใจของนาง ยายแพงมองลำดวนที่กำลังร้องไห้ ดวงตาของหญิงชราวาววับไปด้วยความคิดบางอย่าง นางหันไปมองเด็กหญิงทั้งสองคนสลับไปมา ระหว่างเด็กหญิงที่เป็นทายาทของตระกูลเจ้าพระยา กับเด็กน้อยที่เกิดมาพร้อมกับโชคชะตาที่ไม่อาจเปิดเผยได้ จากนั้นยายแพงก็เงยหน้าขึ้น ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความแน่วแน่ ลำดวน เจ้าอยากให้ลูกของเจ้ามีชีวิตรอดหรือไม่ ลำดวนสะดุ้ง เงยหน้าขึ้นมองยายแพงทั้งน้ำตา หมายความว่ายังไงกันเจ้าคะ ยายแพงมองไปรอบๆ ก่อนจะโน้มตัวเข้ามากระซิบเบาๆ ถ้าเจ้ายอม เราสามารถสลับเด็กทั้งสองคนได้ ลำดวนเบิกตากว้าง หัวใจของนางเต้นแรง จนแทบจะหลุดออกมาจากอก นางรู้ว่ามันผิด แต่ในขณะเดียวกัน นางก็รู้ว่าถ้าลูกอยู่กับตนเอง ลูกของนางอาจจะไม่รอด ยายแพงมองรำดวน นางรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สุด รำดวนจะต้องเลือก ระหว่างความจริง กับโอกาสที่จะทำให้ลูกของนางมีชีวิตอยู่ต่อ รำดวนตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ลูกจ๋า แม่ขอโทษ แต่แม่ต้องการให้เจ้ามีชีวิตรอด ยายแพงนำทารกลูกของลำดวนวางไว้แนบอกของคุณหญิงพิน ขณะที่ลำดวนอุ้มทารกอีกคนไว้แน่น ดวงตาของนางสั่นระริกด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ในรุ่งสางของวันใหม่ แสงอาทิตย์แรกของวันสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างเรือนใหญ่ อากาศยังคงอึมครึมด้วยกลิ่นของยาสมุนไพรและความเงียบงันของเหล่าสาวใช้ บนเตียงไม้แกะสลักอย่างประณีต คุณหญิงพินค่อยๆลืมตาขึ้น เปลือกตาของนางหนักอึ้ง ร่างกายยังคงอ่อนล้า แต่สิ่งแรกที่นางคิดถึงก็คือลูกของนาง ลูกของข้า ลูกของข้าอยู่ที่ไหนกัน เสียงของนางแม้จะเบา แต่ก็เต็มไปด้วยความร้อนรน สายหยุดที่เฝ้าอยู่ข้างเตียง รีบขยับเข้ามาประคองคุณหญิงเอาไว้ พร้อมกับหันไปส่งสายตากับหมอตำแยที่ยืนอยู่ใกล้ๆ คุณหญิงเจ้าคะ โปรดใจเย็นๆก่อนนะเจ้าคะ คุณหญิงจะต้องพักผ่อน คุณหญิงกัดฟันแน่น พยายามที่จะลุกขึ้น ข้าจะพักผ่อนได้อย่างไรกัน หากยังไม่ได้เห็นหน้าลูกของข้า หมอตำแยแพงพยักหน้ากับสายหยุด ก่อนที่สาวใช้จะเดินไปอุ้มทารกน้อยที่นอนอยู่ในเปลไม้ขึ้นมา ห่อหุ้มด้วยผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มสีขาว เมื่อเด็กน้อยถูกวางลงบนอ้อมแขนของคุณหญิงพิน หัวใจของนางเต้นแรง มือของนางสั่นเล็กน้อย ขณะค่อยๆเลิกผ้าห่อตัวออก แต่ทันทีที่ได้เห็นทารกตรงหน้า สีหน้าของคุณหญิงพินก็ซีดเผือด คุณหญิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ทำไมลูกของข้าตัวเล็กเช่นนี้ เหตุใดผิวของนางจึงซีดเซียวนัก เด็กในอ้อมแขนของนางร้องเสียงเบา แตกต่างจากเด็กแรกเกิดที่ควรจะมี ผิวของทารกเหลืองซีด ราวกับร่างกายไม่แข็งแรง คุณหญิงพินก้มลงจ้องมองลูกน้อยของตน น้ำตารื่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลูกของข้านางอ่อนแอเหลือเกิน หมอตำแยแพงรีบเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ปลอบโยน เด็กบางคนเกิดมากับตัวเล็กเช่นนี้แหละเจ้าค่ะ แต่หากได้รับการดูแลดีๆ ก็จะเติบโตขึ้นได้ดีนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็แข็งแรงขึ้นเอง คุณหญิงอย่าได้กังวลไปเลยนะเจ้าค่ะ คุณหญิงพินเงยหน้ามองหมอตำแย แต่ว่าข้ารู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลย หมอตำแยแพงกั้นใจ มือที่ซ่อนอยู่ใต้ชายผ้ากำแน่น ก่อนจะฝืนยิ้มบางๆ ไม่มีอะไรต้องกังวลนักหรอกเจ้าค่ะ คุณหญิงโปรดวางใจเถิด สายหยุดเองก็พยายามช่วยปลอบใจ คุณหญิงเจ้าคะ เด็กน้อยยังคงอยู่กับเรานะเจ้าคะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เดี๋ยวคุณหนูก็แข็งแรงขึ้นเองแหละเจ้าค่ะ แต่แม้จะได้รับคำปลอบโยนเพียงใด หัวใจของคุณหญิงพินยังคงปั่นป่วน นางก้มลงมองลูกน้อยอีกครั้ง ใช้นิ้วเรียวเล็กของนางแตะไปยังแก้มของเด็กน้อย หัวใจเต็มไปด้วยความกังวล นางไม่เห็นปานแดงที่หน้าอกของทารกน้อย พลันคิดในใจ หรือว่านางจะตาฝาดไปเองกันแน่ ลูกแม่ เจ้าจะต้องไม่เป็นอะไร ที่อีกมุมหนึ่งของเรือน รำดวนซึ่งกำลังนอนพักอยู่ในห้องเล็กๆ ได้ยินเสียงสนทนาจากห้องของคุณหญิงพิน นางขยับมือกอดทารกที่อยู่ในเปลเล็กๆข้างเตียง น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนหมอนผืนเก่า คุณหญิงเจ้าคะโปรดอย่าโกรธข้าเลยนะเจ้าคะ เสียงร้องเบาๆของทารกในอ้อมแขนของนางทำให้นางต้องรีบลูบแผ่วเบาที่หลังของเด็กน้อยเพื่อปลอบโยน ราวกับต้องการบอกลูกของนางว่า นางเองก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน แต่การตัดสินใจครั้งนี้ไม่มีวันย้อนกลับไปได้อีกแล้ว ภายในเรือนใหญ่ บรรยากาศยังคงอบอวลไปด้วยความกังวลและความเงียบงัน คุณหญิงพินจ้องมองทารกในอ้อมแขนของนาง ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความรัก ปะปนกับความหวาดหวั่น เด็กน้อยที่ควรจะสมบูรณ์แข็งแรง กลับตัวเล็กและผอมซีด ทว่าแม้ว่าจะอ่อนแอ แต่ก็ยังคงเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของนาง สายหยุดค่อยๆยื่นมือมาประคองแผ่นหลังของคุณหญิงพิน พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คุณหญิงเจ้าคะ ท่านจะตั้งชื่อคุณหนูว่าอย่างไรเจ้าคะ คุณหญิงพินก้มมองใบหน้าเล็กๆของทารกในอ้อมแขน ผิวของเด็กน้อย แม้ว่าจะดูซีดเซียว แต่ดวงตากลมโตที่เพิ่งลืมตาดูโลก กลับดูฉลาดเฉลียว ริมฝีปากเล็กจิ้มลิ้ม เหมือนกลีบของดอกกุหลาบ นางคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเอ่ยชื่อออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ให้เจ้าชื่อ คุณหนูวาดดาวแล้วกันนะ แม้ว่าเจ้าจะเกิดมาอ่อนแอ แต่ข้าก็เชื่อว่าเจ้าจะต้องเติบโตขึ้นมา เป็นดั่งดวงดาวที่งดงามที่สุดในตระกูลของข้า สายหยุดยิ้มออกมาทางน้ำตา ก่อนจะพนมมือรับคำ เจ้าค่ะ ชื่อเพราะเหลือเกินนะเจ้าค่ะ คุณหนูวาดดาว คุณหญิงพินยิ้มบางๆ แม้หัวใจของนางจะยังคงมีความกังวล แต่เมื่อนางได้จ้องมองใบหน้าของลูก ความรักก็เอ่อล้นจนกลบความสงสัยทุกอย่างไป อีกด้านหนึ่ง ลำดวนกำลังอุ้มลูกของตน นางจ้องมองทารกน้อย ที่ตอนนี้กำลังหลับสนิทในอ้อมแขน แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้าเล็กๆของเด็กหญิง ริมฝีปากแดงระเรื่อ ผิวพรรณของเด็กน้อยดูเปล่งปลั่ง แตกต่างจากคุณหนูวาดดาวที่อยู่ในเรือนใหญ่ รำดวนลูบศีรษะของลูก ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดปะปนกัน แม้เจ้าจะไม่ได้เกิดในวาสนาอันสูงส่ง แต่แม่จะรักแล้วก็จะปกป้องเจ้าสุดหัวใจ แม่ขอสัญญา นางเงียบไปครู่หนึ่ง ครุ่นคิดถึงชื่อที่เหมาะสมกับลูกของนาง แล้วในที่สุดนางก็ตัดสินใจเอ่ยออกมา แม่จะให้เจ้าชื่อว่า ดาริกา ดาริกาหมายถึงดวงดาวน้อย แม้เจ้าจะถูกลืมเลือนจากฟากฟ้าที่สูงส่ง แต่เจ้าก็ยังเป็นแสงสว่างในชีวิตของแม่ เสียงของนางสั่นเครือ แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ดาริกา ดวงดาวที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังของโชคชะตา แสงจันทร์เคลื่อนคล้อยผ่านกาลเวลา เด็กหญิงทั้งสองเติบโตขึ้นมาในโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คุณหนูวาดดาว เติบโตขึ้นมาภายใต้การเลี้ยงดูที่เต็มไปด้วยความรักและการปกป้องจากคุณหญิงพินและท่านเจ้าพญาธนากร นางเป็นดั่งดวงใจของพ่อแม่ ผู้ที่เฝ้าทนุถนอมดูแลทุกฝีก้าว แต่เพราะร่างกายของนางอ่อนแอมาตั้งแต่เกิด คุณหนูวาดดาวต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอหลวงที่ถูกว่าจ้างมาเพื่อดูแลสุขภาพของเธอ โดยเฉพาะยาต้มสมุนไพรและอาหารบำรุงจากครัวชั้นดีที่ถูกเตรียมไว้ให้กับเธอทุกวัน คุณหญิงพินเฝ้าดูแลลูกสาวด้วยความห่วงใย ไม่เคยให้เธอออกไปเล่นนอกเรือนเหมือนเด็กทั่วไป ห้ามวิ่ง ห้ามเล่น เพราะกลัวว่าอาการป่วยจะกำเริบ ท่านเจ้าพญาธนากรก็รักและเอาอกเอาใจลูกสาวคนนี้มากเป็นพิเศษ หากลูกอยากได้สิ่งใด เขาก็พร้อมจะหามาให้ โดยไม่มีข้อแม้ เพียงเพื่อเห็นรอยยิ้มของลูกที่แสนรัก คุณหนูวาดดาว เติบโตมาเป็นเด็กเรียบร้อยอ่อนหวานและขี้อ้อน ทุกคนในเรือนใหญ่ต้องตามใจนาง และเพราะความรักที่ได้รับอย่างเต็มเปี่ยม จึงทำให้นางเคยชินกับการเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ในขณะที่คุณหนูวาดดาวได้รับการปกป้องดุจไข่ในหิน ดาริกาต้องเติบโตขึ้นมาด้วยความยากลำบาก หลังจากที่ดาริกาเกิดได้ไม่นาน นายบุญมีก็กลับเข้ามาในชีวิตของลำดวนอีกครั้ง เขายังคงเป็นชายขี้เหล้าเหมือนเดิม และไม่เคยทำงานทำการเป็นหลักแหล่ง ทุกครั้งที่ลำดวนหาเงินมาได้ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย นายบุญมีก็จะเอาไปซื้อเหล้ากินจนหมด ต่อมาลำดวนได้ตั้งท้องและให้กำเนิดลูกอีกคน เป็นเด็กผู้ชายที่อายุห่างจากดาริกาเพียง2 ปี เขาชื่อว่าเดวิน ดังนั้นทำให้ภาระของรำดวนหนักขึ้นไปอีก เมื่อดาริกาเริ่มโตพอที่จะช่วยงานได้ นางก็ต้องออกไปช่วยแม่ทำงานสารพัด ไม่ว่าจะเป็นซักผ้า กวาดบ้าน ตักน้ำ หรือแม้แต่รับจ้างหาบของในตลาด นางทำทุกอย่างเพียงเพื่อให้มีเงินพอที่จะเลี้ยงน้องและแม่ของตนเอง แต่นั่นก็ยังไม่พอ หากรำดวนไม่ให้เงินนายบุญมี นางก็จะถูกทุบตี บางครั้งดาริกาเองก็ต้องรับเคราะห์ไปด้วย นางต้องกัดฟันอดทน ไม่ร้องไห้ต่อหน้าผู้เป็นแม่ เพราะไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ เมื่อเวลาผ่านไป ดาริกาก็เริ่มเข้าใจว่า หากข้าไม่เข้มแข็ง ข้าก็จะปกป้องแม่และน้องไม่ได้ เด็กหญิงจึงค่อยๆเปลี่ยนไปจากเด็กสาวที่ไร้เดียงสา กลายเป็นเด็กที่แข็งแกร่ง อดทน และไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา รำดวนรักดาริกาสุดหัวใจ และมักจะมองเธอด้วยความรู้สึกผิดเสมอ ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด รำดวนจ้องมองลูกสาวที่หลับสนิท พลางกระซิบเบาๆ แม่ขอโทษนะลูก หากวันหนึ่งเจ้ารู้ความจริง แม่หวังว่าเจ้าจะให้อภัยแม่ เรื่องราวของคุณหนูวาดดาวและดาริกาจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามรับชมหงส์ในฝูงกาตอนจบในตอนต่อไปนะคะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ